ตั้งแต่เราเปิดตัวมานะคะ ด้วยความที่เราใช้ insight ของผู้บริโภคจริง ๆ มาทำแคมเปญนะคะ ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากเลยนะคะ คือผล performance ทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็เราได้ยินเสียงขอบคุณนะคะจากผู้บริโภคเยอะมากว่าเราเนี่ยออกมาให้กำลังใจเขานะคะ ในเวลาที่เขาต้องการที่สุดค่ะแบรนด์ของเราเนี่ยตอบโจทย์ผู้บริโภคเพราะว่าเราใช้ customer led นะคะ approach ก็คือเราเอาความต้องการของ customer ค่ะเป็นตัวนำนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะผลิตภัณฑ์อะไรออกมานะคะ หรือว่าจะมีบริการ service แบบไหนเนี่ยทุกอย่างทำมาเพื่อตอบกับความต้องการของผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะ คือแบรนด์ของ FWD อะค่ะ เราต้องการจะเป็นแบรนด์ที่มีความแตกต่างนะคะ จะเห็นได้จากการทำ communication การสื่อสารทุกอย่างของเราค่ะ ก็จะแตกต่างจากคนอื่นทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากที่เราอยากจะเป็นแบรนด์ประกันที่เข้ามาช่วยดูแลเขาเพื่อให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตได้อย่างที่เขาต้องการแล้วอะค่ะ เราก็ยังเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับว่ามีความในเรื่องของ caring นะคะ คอยห่วงใยใส่ใจเขาผ่านทางกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เราทำไปด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าเราได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะคะ จะเห็นได้จากรางวัลที่เป็น International Brand 2 รางวัลที่เราได้รับอะค่ะ รางวัลแรกของ KPMG นี่คือเกิดจากผู้บริโภคคนไทยกว่าพันคนโหวตให้เราเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ที่สามารถตอบเรียกว่ามอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับเขาได้นะคะ รวมไปถึงรางวัล Outstanding Brand ด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีการทำการตลาดหลาย ๆ อย่างที่โดดเด่นนะคะทำให้ปีนี้เนี่ยเราได้รับรางวัล Outstanding Brand จาก Influential Brand Singapore เลยค่ะ การที่เราจะใช้เรื่องของ execution เรื่องของเทคนิคอะค่ะ เราสามารถที่จะแตกต่างกันได้ เพราะว่าเรามีหลายประเทศถูกไหมคะ ทุกคนแต่ละประเทศจะมีความต้องการความคิดทุกอย่างที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในการเรื่องของ local relevancy อะค่ะ ก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีอิสระในการทำของเราได้ค่ะ ในการสร้างแบรนด์ของประเทศไทยเราค่ะ จุดเด่นเลยคือเรื่อง local relevancy ค่ะ เราดูจริงๆค่ะว่าผู้บริโภคต้องการอะไรนะคะ เขามี insight ยังไงเขาคิดเขาอ่านยังไง และพวกนี้ค่ะ เราเอามาผสมทำเป็นแคมเปญขึ้นมา อย่างโฆษณาสี่ภาคอะค่ะ อย่างที่บอกเนอะ local relevancy ค่ะ คนไทยสี่ภาคก็ยังมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเลย สนใจอะไรที่มันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นโฆษณาตัวเนี้ยก็จะ customize ไปแต่ละภาคเลย ก็จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทุกๆ ภาคเลยเหมือนกันค่ะ ฝากให้คอยติดตามกันนะคะ ในปีหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยว FWD จะมีอะไรใหม่ๆ ออกมาอีกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ brand experience ที่เรามีการทำ collaboration นะคะ กับอีกหลากหลายแบรนด์เลย ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตที่ต้องการ แม้ว่ามันไม่ได้เหมือนใคร แต่ฉันก็สบายใจ แค่เพียงเท่านี้ ไม่ขออะไรมากมายให้ชีวิตมีแรงพลังได้เดินต่อไป อาจจะไม่มากมายแค่เท่านี้ที่ใจต้องการ